สวัสดีครับแฟนเพจน้าต๋องติดกล้องนะครับก็นอกจากให้บริการติดตั้งกล้องติดรถยนต์แล้วนะครับติดตั้ง gps ติดตามรถหายในรถแล้วก็ยังมีบริการติดตั้ง ยู เอส บี ชาร์จ แล้วก็ หุ้มหนังแท้สำหรับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของตัวนี้เป็น Fortuner อ่า Legender สองพันยี่สิบสาม นะครับครึ่งบนตรงช่วงนี้เนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกนะครับเวลาจับแล้วค่อนข้างลื่นเวลาเหงื่อออกนะครับส่วนตรงช่วงตรงจุดนี้นะครับของเดิมนะครับของเดิมจะเป็นหนังเทียมจะสังเกตวัสดุแบบนี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาจับแล้วพอมีเหงื่อออกมือปุ๊บเนี่ยมันจะลื่นนะครับก็กลับมาทำการหุ้มในส่วนของตัวหนังแท้ซึ่งก็จะเป็น original แล้วก็ basic นะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราสามารถจับพวงมาลัยได้กระชับขึ้นเวลาที่มือเราเปียกเหงื่อนะครับก็เย็บตะเข็บแดงนะครับของเดิมจะออกเป็นม่วงๆนะครับแดงๆม่วงๆแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ อ่าด้ายม่วงเราไม่มีเราก็ต้องใช้เป็นตัวตะเข็บแดงซึ่งมันก็จะกลมกลืนที่สุดนะครับถ้าเทียบกับเบาะหรือว่าตัวนี้นะครับ เบรกมือนะครับ อ่าเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ตรงช่วงพักนิ้วตรงนี้ก็มีให้เสร็จสับแต่ว่าในส่วนของรอยนูนตรงนี้นะครับหนังจะเย็บเข้าได้ไม่ชิดนะครับจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าหนังจะไม่ชิดนะครับแบบนี้นะครับ แต่ก็ดึงได้สูงสุดขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นมาถึงตรงช่วงที่เป็นรอยนูนได้นะครับโอเคนะครับนี่ครับ ภาพเต็ม โอเคครับ